ครับเรามาทานจิ้มจุ่มกันครับ ดูน้องมีตังค์ครับ ค่อยๆใส่ดิใส่ใส่ในหม้อ ใส่ในหม้อนะ ใส่ในหม้อนะนี่นะครับ เราทานจิ้มจุ่มนะครับ น้องมีตังค์ก็ ใส่ผักนะโอเค ค่อยๆใส่ลูกค่อยๆใส่
ชี
ใส่ดีๆนะอย่าโยนนะค่อยๆใส่นะ ใส่บนเส้นด้วย
ใช้มือ
ใช้มือเลยอ่า ค่อยๆใส่
ใส่ไก่
อ่านี่ครับค่อยๆใส่เดี๋ยวไข่แตกนะ เคาะใส่ไปเลย อย่าให้แตกนะ ทำได้เปล่า
ได้
เดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยมันยังไม่ออกเลย แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
แล้วใส่ให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อใส่เองเดี๋ยวพ่อใส่เอง นี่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 หนูเอาผักใส่เดี๋ยวพ่อเอาไข่ใส่เอง เดี๋ยวแตก อ้าว เดี๋ยวพ่อตอกไข่แล้วเดี๋ยวหนูเอาไข่ใส่หม้อนะ เอาไข่ใส่หม้อเลย อ้าว
ไว้เสร็จ
เสร็จยัง
ยัง
เสร็จแล้วไข่ใส่หม้อเร็ว ใส่เลย ใส่สิ ใส่ได้ยังอ่ะ
เสร็จแล้วแล้ว
เทเลย
ใส่ผ้า
ใส่ผักสิใส่ผัก